ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์ตรัสกับข้าพระองค์ว่า จงเอาเงินซื้อนาและหาพยานเสีย แม้ว่าเมืองนั้นจะถูกมอบไว้ในมือของคนเคลเดีย พี่น้องครับเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนนะครับเกิดสึนามินะครับที่จังหวัดนะครับทางภาคใต้นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่นานนะครับ ราคาที่ดินในภาคใต้นะครับในจังหวัดภาคใต้เกือบทั้งหมดโดยเฉพาะจังหวัดที่ถูกคลื่นสึนามิทำลายนะครับลดลงอย่างมากเลยครับเพราะว่า เจ้าของที่ก็ไม่ต้องการจะอยู่ที่นั่นต่อไปอยากจะขาย นะครับและก็ไม่มีใครอยากจะซื้ออีกต่อไปเพราะกลัวว่า เมื่อไหร่ จะเกิด สึนามิเกิดขึ้นอีกก็ไม่รู้ ผู้ขายก็อยากจะขาย ผู้ซื้อก็ไม่อยากจะซื้อก็เลยทำให้ราคาที่ดินในช่วงนั้นถูกมากนี่คือราคาที่ดินในภาคใต้นะครับขณะที่ราคาที่ดินในภาคเหนือนะครับถีบตัวสูงขึ้นเยอะเลยครับเพราะคนรู้ว่าภาคเหนือนั้นอยู่ที่สูงน้ำทะเลก็คงจะไปไม่ถึงคนกรุงเทพคนใต้ก็เลยไปซื้อที่ดินในภาคเหนือไว้เยอะแยะเลย เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ก็คล้ายๆกันครับ ในเวลานั้นนะครับพี่น้อง กรุงเยรูซาเล็มนะครับกำลังจะถูกยึดครองโดยนะครับอาณาจักรบาบิโลน กำลังจะตกไปเป็นเชลยและอย่าลืมนะครับเมื่อเป็นเชลยนั่นคือคนทั้งหมดในกรุงเยรูซาเล็มคนหนุ่มคนสาวนะครับยกเว้นคนแก่คนที่พิการเขาก็อาจจะไม่กวาดต้อนไปเป็นเชลยก็อาจจะทิ้งไว้แต่คนส่วนใหญ่ที่มีกำลังวังชาที่มีในอนาคตนะครับจะถูก จับและส่งไปอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มจะต้องถูกเนรเทศไปหมดเยรูซาเล็มจะกลายเป็นเมืองร้างไม่มีใครอยู่เพราะคนจะต้องถูกอพยพไปอยู่ที่บาบิโลน ดังนั้นจะมีใครล่ะครับที่จะมา เก็งกำไรครับเหมือนนัก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยเราจะมีใครมาเก็งกำไรซื้อที่ดินในประเทศอิสราเอลที่กรุงเยรูซาเล็มที่จะต้องรกร้างไปอีกต้อง70 ปี นะครับอีก70 ปีนะครับและเขาไม่รู้ด้วยนะครับนี่เรารู้เพราะว่าเรามาอ่านย้อนหลังแต่ว่าคนที่จะซื้อที่ดินที่นั่นเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าคนอิสราเอลจะกลับมานั้นถ้าใครซื้อที่ดินเนี่ยถ้าเป็นพูดภาษา นักธุรกิจในสมัยนี้ก็เป็นการลงทุนที่ไม่ฉลาดเลยนะครับไปซื้อที่ดินตาบอดที่ดินที่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับไปซื้อที่ดินในประเทศที่รกร้าง นะครับไม่มีคนอยู่แล้วอีก70 ปี แต่ พระเจ้านะครับสั่งให้เยเรมี ซื้อที่ดิน ผืนหนึ่งครับ พระเจ้าสั่งให้เยเรมีซื้อที่ดินผืนหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยัน เพื่อเป็นการแสดงความมั่นใจว่า เมืองนี้จะกลับมาสู่สภาพเดิมอีก70ปีข้างหน้า คนอิสราเอลที่เป็นเชลยจะกลับมาสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ เยเรมีก็ไม่เข้าใจ คำสั่งของพระเจ้าหรอกครับ แต่ในฐานะผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้า เราเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจเยเรมีก็เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า เขาก็ไปซื้อที่ดินผืนที่พระเจ้าบอกหลังจากซื้อเสร็จแล้วเขาก็เลยมา อธิษฐาน ขอความเข้าใจจากพระเจ้า พี่น้องสังเกตไหมครับเยเรมีไม่ได้อธิษฐานขอความเข้าใจจากพระเจ้าขอเหตุผลกับพระเจ้าก่อนว่าทำไมเขาจะต้องซื้อที่ดินที่ในที่สุดแล้วจะรกร้างไป70ปี ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นพระเจ้ามีเหตุผลอะไรที่ดีช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมและเขาจะได้ไปซื้อตามที่พระองค์สั่ง เยเรมี ไม่ได้ขอเหตุผลจากพระเจ้าก่อนที่จะซื้อเยเรมีซื้อก่อนที่มาขอเหตุผลจากพระเจ้าอันนี้เป็นท่าทีของผู้รับใช้พระเจ้าถ้าท่านได้ยินเสียงของพระเจ้าบอกให้ท่านทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วขอให้ท่านเชื่อฟังและทำตามไม่ว่าท่านจะไม่เข้าใจก็ตาม พี่น้องครับบางครั้งในชีวิตคริสเตียนของเราเราก็อาจจะเป็นเหมือนกับเยเรมีคือเราไม่เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำ หรือเราไม่เข้าใจพระคัมภีร์บางข้อบางตอน เช่นพระคัมภีร์บอกว่าให้เรารักศัตรูของเรา เราไม่จำเป็นต้องรอให้เข้าใจก่อนที่จะเชื่อฟัง เมื่อพระคัมภีร์บอกให้เรารักศัตรูแม้เราไม่เข้าใจคำสั่งก็ขอให้เรารักศัตรูของเราขอให้เชื่อฟังไปก่อนที่จะเข้าใจ ถ้าเรามั่นใจว่า เสียงที่เราได้ยินนั้นมาจากพระเจ้าจริงๆซึ่งถ้าเสียงที่จะมาจากพระเจ้าจริงๆก็จะต้องไม่ขัดแย้งกับหลักการของพระคัมภีร์ตอนอื่นๆถ้าเรามั่นใจอย่างนั้นจริงๆก็ขอให้เราทำตามโดยอาจจะไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด 100% เมื่ออับราฮัมได้ยินเสียงของพระเจ้าให้ออกจากเมืองเออร์ไปยังที่ที่พระองค์จะบอกให้เขารู้เขาก็ไม่ต้องรอให้รู้หมดก่อนว่าที่นั่นคือที่ไหนปกติคนออกเดินทางก็ต้องรู้เป้าหมายแต่อับราฮัมออกเดินทางโดยไม่รู้เป้าหมายไม่รู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนแต่รู้ว่าเขาจะต้องเชื่อฟังเสียงของพระเจ้าและพระเจ้าจะค่อยๆเปิดเผยเป้าหมายทีละขั้นทีละตอนพี่น้องครับ อิสอัคนะครับซึ่งเป็น ลูกของอับราฮัมก็ไม่เข้าใจว่านะครับทำไมนะครับพระเจ้าสั่งให้เขาหว่านเมล็ดพืชในแผ่นดินที่ไม่มีน้ำเลยในปีนั้นๆคนในแผ่นดินนั้นหนีไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้วเพราะว่ากันดารน้ำนะครับหว่านอะไรไม่ได้ครับไม่มีน้ำเลยหว่านเมล็ดพืชแต่ก็จะแห้งตายหมดแต่พระเจ้าไม่ให้อิสอัคทิ้งแผ่นดินนั้นไปเหมือนคนอื่นแต่ในทางตรงกันข้ามพระเจ้าบอกว่าให้เขาหว่านเมล็ดพืชนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับลงในแผ่นดินที่ไม่มีน้ำเลย อิสอัคก็ไม่เข้าใจฮะแต่เขาไม่ต้องรอให้เข้าใจก่อนครับถึงจะเชื่อฟังเขาหว่านนะครับเมล็ดพืชตามที่พระเจ้าบอกพี่น้องและเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับพระเจ้าให้เกียรติคนที่เชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจในสิ้นปีอิสอัคเก็บเกี่ยวผลได้100เท่านี่คือสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ คนใช้คนนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับในงานเลี้ยงนะครับที่หมู่บ้านกานา คนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเยซูนะครับ สั่งให้เขาเอาน้ำ ไปเติมที่ โอ่งล้างเท้าให้เต็ม โอ่งล้างเท้าก็คือเอาไว้ล้างเท้าของคนที่จะมาเข้ามาในงานมันก็จะล้างตอนที่เข้ามาในงานใช่ไหมครับแต่ณเวลานั้นเนี่ย เป็นเวลาเริ่มงานมานานแล้ว อยู่ใกล้ๆจะเลิกงานแล้วโดยเหตุผลเราก็ไม่เติมน้ำในโอ่งตอนใกล้ๆจะเลิกงานแต่เราต้องเติมน้ำในโอ่งไว้ก่อนที่จะเริ่มงานเพื่อจะล้างเท้าแขกเพราะเวลาแขกเดินทางมาใช่ไหมครับ แผ่นดินประเทศอิสราเอลเป็นฝุ่นเป็นดินอะไรต่างๆมันก็จะเกาะที่เท้าใช่ไหมครับก็เป็นธรรมเนียมที่จะเข้าบ้านเข้างานเจ้าภาพก็จะเตรียมโอ่งน้ำใส่เต็มเลยเพื่อจะชำระก่อนที่จะเดินเข้ามาในงานอันนี้ก็เป็นขาเข้าฮะแต่ขาออกตอนจบเนี่ยไม่จำเป็นฮะและคนใช้ก็คงจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนะใกล้จะเลิกงานแล้วพระเยซูสั่งให้เอาน้ำไปเติมที่โอ่งแต่คนใช้ก็เป็นฮะเชื่อฟังและทำตามในที่สุดแล้วเขาก็ได้เหล้าองุ่น มาอย่างมากมายเพราะการเชื่อฟังนั้นเพราะพระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่นพี่น้องครับนี่คือตัวอย่างและยังมีตัวอย่างหลายตอนที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ได้เชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจและผลของการเชื่อฟังนั้นก็ทำให้เขาได้รับพระพรจากพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าอาจจะเตรียมสิ่งที่ดีมากไว้ให้กับเราเช่นกัน แต่เราต้องเชื่อฟังพระองค์ก่อน แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจก็ตามดังนั้นถ้าเป็นเสียงของพระเจ้าเราคงต้องเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจใช่ไหมครับแม้ว่าจะไม่รับ คำอธิบายหรือจะไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนที่เยเรมีได้ถามพระเจ้าบอกว่าทำไมพระเจ้าจึงให้เขาเอาเงินของเขาไปซื้อที่นาซึ่งกำลังจะรกร้างเพราะคนจะไม่อยู่ในประเทศนี้แล้วอีก70 ปีทำไมพระเจ้าจึงทำอย่างนั้นเยเรมีถามพระเจ้าจริงนะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์ของคนที่ไม่เข้าใจก็จะถามแต่เยเรมีถามตอนไหนครับตอนที่เชื่อฟังไปแล้ว ตอนที่ซื้อไปแล้ว เขาไม่ต้อง รู้เหตุผลก่อนที่จะเชื่อฟัง เขาเชื่อฟังพระเจ้าก่อนแล้วเขามาหาเหตุผลทีหลังอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรารู้ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้าแม้เราจะไม่เข้าใจ ในตอนนั้นเหมือนที่เยเรมีแม้ไม่เข้าใจแต่เขาเชื่อฟังและเขามาถามพระเจ้าตอนหลังได้เราไม่ได้เชื่อฟังเพราะเรื่องนั้นมีเหตุมีผลที่เราควรเชื่อฟังแต่เราเชื่อฟังเพราะ พระเจ้าสั่งให้เราทำเราก็เลยตัดสินใจทำขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เรามีความคิดมีความเชื่อแบบนี้คือเชื่อฟังพระคัมภีร์ทุกข้อ และทำตามพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนแม้ในขณะนั้นเรายังไม่เข้าใจขอพระเจ้าโปรดให้เราได้มีความเชื่อเหมือนกับที่เยเรมีมีเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้รอบรู้ทุกอย่างพระองค์มีสติปัญญาพระองค์ทรงรู้ดีว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่และพระองค์สั่งให้เราทำอะไรขอเราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าไม่สงสัยขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อาเม น อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข